สวัสดีครับ วันนี้เรามาคูโบต้า L1501 DT นะครับ ในคันนี้เลย คูโบต้า L1501 DT Tractor นะครับ อันนี้เพิ่งได้มาใหม่นะครับ นี่ ตอนนี้มีซีลรั่วนะครับ แล้วหางยกไม่ขึ้น ตอนนี้เรามาดูข้างในนะครับ มีแต่ขี้โคลนนะครับ เป็นหางไฟฟ้านี่ เดี๋ยวจัดการให้หางขึ้น ทำให้ขึ้นลงได้ปกติ ซีลล้อหน้ารั่วนะครับ ซีลล้อหน้ารั่ว ท่อยางเปลี่ยน ท่อน้ำข้างบนล่างเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับ สีเก็บใหม่นะครับ AC นะ ตอนนี้โฟร์วินนะครับ โฟร์วิน ตอนนี้โฟร์วินครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเอาให้ดูอีกทีนะครับ